ทักทายสวัสดีเด้อจ้า มื้อนี้กว่าสิมาฮอดสวนกะทุลักทุเลคือกัน เพราะว่ารถโตตกสามรอบจ้ะ แล้วก็เลยต้องขับมาแบบช้าๆ อันนี้ก็คือเป็นไม้สำหรับใส่โซ่รถเฮาเด้อจ้ะ มือเฮาก็จะได้บ่ดำจ้ะ ตอนนี้ก็มาฮอดสวนแล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยวตาบอกว่าให้ไปเก็บชีลาว เพราะว่าเดี๋ยวชีลาวตาจะฉีดยาเด้อจ้ะ เพราะว่าถ้าฉีดยาเฮาจะบ่เก็บ เฮาจะเว้นไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เพราะว่ามันเป็นระยะปลอดภัยค่ะ ผักปลอดสารนี่ก็คือหมายถึงเฮาเว้นระยะปลอดภัยเด้อจ้ะ ส่วนผักอินทรีย์นี่ก็คือการที่บ่ใส่ปุ๋ยเคมีเลย แต่สวนของบ้านสวนฟินจะเป็นสวนผสม แบบว่าผสมเทิงผักผสมเทิงปุ๋ยเลยจ้ะ ก็คือปุ๋ยเฮาก็จะสลับใส่ปุ๋ยเคมี แล้วก็มีปุ๋ยอินทรีย์ หรือว่าพวกปุ๋ยคอกเด้อจ้ะ อันนี้ก็คือเป็นสวนของบ้านสวนฟินเด้อจ้ะ เนี่ย เดี๋ยวเราจะพาไปเก็บผักชีลาวกันเด้อจ้ะ ตรงนี้ตาก็ปลูกตะไคร้ไว้เพิ่มเติมอีกแล้วเด้อจ้ะ อันนี้ก็คนขยันเด้อจ้ะ ว่างบ่ได้ ว่างบ่ได้ อันนี้ก็บวบก็น่าสิเก็บได้ บ้านสวนฟินบ่ได้ขึ้นมาประมาณ 2 มื้อเด้อจ้ะ เพราะว่าเฮ็ดงานอยู่บ้าน ตอนนี้ก็กำลังสิปลูกผักอยู่หลังบ้านเด้อจ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้เก็บเสร็จแล้ว ถ้าตาฉีดยาก็อีกอาทิตย์หนึ่งเฮามาเจอกันอยู่สวนตา นอกจากว่าตาจะบ่ฉีดเบิดทุกอย่างเด้อจ้ะ นี่ผักเฮาอย่างสวยเลยจ้า ชีลาวสวยงามขนาดเลย มื้อนี้ก็น่าสิต้องเก็บไปหลายแน่เด้อจ้า โอ้ ผักกระจ้อนหรือผักกวางตุ้งดอกเด้อจ้า เฮาได้เก็บแล้วล่ะ เพราะว่าดอกเขาก็สิออกดีแล้วเด้อจ้าน่ะ ออกดีแล้ว มื้อนี้เฮาก็สิได้ทั้งกวางตุ้งแล้วก็ผักชีลาว นี่สวยๆ เลย อันนี้ก็เป็นตาน่าเสียดาย เดี๋ยวบ้านสวนฟินจะลองเบิ่งว่าหลังบ้านที่ว่าจะปลูกของสามารถจะเอาไปบ่งหรือว่าย้ายต้นกล้าได้บ่ อันนี้ก็จะเป็นคะน้าเห็ดหอมเด้อจ้ะ ถ้าเฮาย้ายต้นกล้าไป เฮาก็จะได้กินไวเด้อจ้ะ จะได้ผลผลิตไว อันนี้ก็จะเป็นต้นมะเขือ มะเขือคำเดียว นี่ อันนี้เพิ่นก็จะเริ่มเป็นดอกแล้วเด้อจ้ะ แต่ว่าต้นบ่ค่อยสมบูรณ์ บ่ค่อยสวยงามปานใด อ้าว นี่ๆ มาเบิ่งตรงนี้ตาก็หว่านผักกาดเขียวเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเวลาจะเดินก็ต้องข้ามตรงนี้เด้อจ้ะ เนี่ย ทางย่างก็แทบสิบ่มีแล้ว เดี๋ยวเฮาก็ต้องถอนผักออก จะได้มีทางย่างเด้อจ้ะ ผักชีลาวของเพิ่นนี่แหละ นี่ เสียงนกก็ฮ้องเป็นธรรมชาติเด้อจ้ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นผักกะหล่ำของบ้านสวนฟิน เขียบผักคะน้าหักเด้อจ้ะ เอา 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 ผักคะน้าหรือผักอัน อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นคะน้าเห็ดหอมเด้อจ้ะ ตอนนี้เฮาก็เก็บผักกวางตุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ อันนี้ก็คือรอบที่ว่าบ่มียาเด้อจ้ะ เฮาบ่ได้ฉีดยาอีหยัง แต่ว่าหลังจากนี้เฮาจำเป็นต้องฉีด เพราะว่าเพลี้ยเขาก็เริ่มลงมาแล้ว แล้วแมงหมัดก็หลายเด้อจ้ะ นี่ผักปลอดสารเป็นจั่งซี้จ้ะ แต่รอบต่อไปเฮาก็ต้องฉีดเสร็จแล้วก็เว้น 7 มื้อเด้อจ้ะ ก่อนที่เฮาสิมาเก็บ ส่วนผักที่เฮาเก็บก็คือได้แล้วจ้า นี่เต็มเข่งเลย เดี๋ยวเฮาก็จะไปหาเข่งมาเก็บชีลาวอีกอย่างหนึ่งเด้อจ้ะ ส่วนผักกระจ้อนนี่เฮาก็จะไปล้างน้ำก่อนจ้า ก่อนที่ไปเก็บไอ้ชีลาวเด้อจ้ะ ตาบอกว่ามาเบิ่งถั่วพูเด้อ ดกหลายงามหลายซั่นจ้ะ อันนี้ก็ลูกดกเด้อจ้ะ แต่เพิ่นบอกว่าฝั่งทางตะวันตกดกกว่านี้จ้ะ เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งเด้อจ้ะ ลูกเขาก็จะกลายพันธุ์ประมาณนี้เด้อจ้ะ ที่เป็นเทิงสีเขียวแล้วก็สีม่วงนำเด้อจ้ะ อู้ นี่ สวยงาม ดกอีหลีจ้ะ เนี่ย ตาบอกให้เฮามาเบิ่งเด้อจ้ะ ความดกของเขา นี่ แล้วก็อยู่ตรงโน้นน่ะ หลายลูกอยู่เด้อจ้ะน่ะ ตอนนี้ตาก็ไปหาเก็บอยู่ในป่าอ้อยให้เฮาเด้อจ้ะ สำหรับถั่วพู สวยงามขนาดเลย นี่ ดกคักค่ะ ย่างผ่านมาทางนี้เฮาก็จะเจอหมากแปบปลารดเด้อจ้ะ แต่ว่าเขามียังบ่ทันได้หลายเด้อจ้ะ ยังบ่ทันได้พอไปซุปดอก แต่ว่าถ้าต้มกินกับน้ำพริกก็จะพอเก็บได้อยู่จ้ะ แต่ก็ต้องหาผักอย่างอื่นเพิ่มเติมนำเด้อจ้ะ อันนี้ก็กำลังลูกสวยๆ มาทางนี้ก็จะมาเจอถั่วพูสายพันธุ์แท้ของเขาเด้อจ้ะ ก็คือจะเป็นสีเขียวลูกสวยๆ จั่งซี้ละจ้ะ เขาก็จะขึ้นต้นผักขี้เหล็กเด้อจ้ะ นี่มีหลายลูกอยู่จ้ะ เดี๋ยวคุณตาเพิ่นจะกลับมาเก็บให้เด้อจ้ะ ตอนนี้เพิ่นไปเก็บอยู่ในป่าอ้อยอยู่จ้ะ อยู่ในป่าอ้อยเขาก็เคยมีเมล็ดเก่าเด้อจ้ะ เขาก็เกิดเองจ้ะ อันนี้เสาวรสก็ยังมีอยู่เด้อจ้ะ ลูกก็สวยๆ อยู่ แต่ว่ายังบ่ทันได้สุกเด้อจ้ะ ผักกระจ้อนเฮาก็ล้างน้ำเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ เฮาก็จะรอให้เขาสะเด็ดน้ำก่อน ส่วนบ้านสวนฟินก็สิไปเก็บผักชีลาวต่อจ้า เดี๋ยวเอาเข่งนี่แหละไป สาระแหน่ของคุณตาก็งามอยู่เด้อจ้ะ แต่ว่าบางต้นก็ยังมีใบด่างๆ อยู่ เดี๋ยวบ้านสวนฟินก็สิเลือกเก็บเฉพาะงามๆ ไปพอได้ขายก่อนเด้อจ้ะมื้อนี้ ส่วนชีลาวทางนี้ก็ต้นน้อยเฮาก็ยังบ่ถอนเด้อจ้ะ เฮาก็จะถอนต้นใหญ่ก่อน ตารดน้ำไว้ก็จะถอนง่ายแน่เด้อจ้ะ เพราะว่าดินเขาชุ่ม ทางนี้ก็จะต้นน้อย เฮาก็จะบ่ถอนจ้ะ เฮาก็จะเลือกถอนไปก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวบ้านสวนฟินถอนเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะไปล้าง เดี๋ยวจะเอามาให้เบิ่งเด้อจ้ะว่าได้หลายปานใดเด้อจ้ะ เดี๋ยวเฮาล้างน้ำก่อนละกัน เสร็จแล้วกับการเก็บชีลาวเด้อจ้ะ แต่ว่าบ้านสวนฟินก็จะเก็บกองไว้จั่งซี้แหละ เดี๋ยวเฮาก็จะเอาไปล้างน้ำเด้อจ้ะ พอดีว่าเข่งเฮาเอามาน้อย เดี๋ยวเฮาก็ต้องเอาเข่งอื่นมาอีกเด้อจ้ะ รู้สึกว่าสิได้หลายเติบเด้อจ้ะ วางเป็นกองไว้จั่งซี้เลยจ้ะ เพราะว่าถ้าเฮาสิเอาไปใส่เข่งเลย มันก็ต้องย่างไกลเนาะจ้ะนะ เนี่ย หลายกองอยู่เด้อจ้ะ เดี๋ยวเฮาจะเอาเข่งมาใส่เอา แล้วก็เอาไปล้างน้ำเด้อจ้ะ ชีลาวก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ รู้สึกว่าสิได้หลาย แล้วก็ล้างออกมาแล้วก็สิเบิ่งสวยงามเด้อจ้ะนี่ ถั่วพูเฮาก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า ก็เหลือแต่เอาใส่ถุงไว้ แล้วก็จะเตรียมกลับบ้านจ้า แต่ก่อนจะเตรียมกลับบ้านเฮาก็มีผักอีกสองสามอย่างที่ต้องไปเก็บเด้อจ้า เนี่ย งานหลายมื้อนี้น่าสิไปช้าแน่จ้ะ กลับบ้านช้าแน่ ตะไคร้ก็ล้างเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวเฮาก็จะไปหาเก็บผักบุ้งกันจ้า ตาบอกให้มาถอนผักบุ้ง เฮาเบิ่งแล้วผักบุ้งยังบ่ทันได้ยาวเลยเด้อจ้า เดี๋ยวจะลองเบิ่งว่าจะได้จักกำบ่ แล้วก็จะให้ตาใส่ปุ๋ยก่อนเด้อจ้า เนี่ย เบิ่งแล้วเขาจะยังบ่ทันได้ต้นยาวเลยจ้ะ เนี่ย ตาบอกอยากให้ถอนออกจะได้ใส่ปุ๋ย น่าสิให้ตาใส่ปุ๋ยก่อนเด้อจ้ะ น่าสิบ่ได้ถอนดอกผักบุ้ง หมากบวบตาก็เก็บให้เด้อจ้า ถ้าบ่เก็บให้นี่สงสัยบ่ได้เก็บแน่นอนจ้า เพราะว่าบ้านสวนฟินยังเฮ็ดงานบ่แล้วเลย อันนี้ก็ตะไคร้ล้างแล้วก็ตัดเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า อันนี้ก็จะเป็นชีลาวเฮาใส่ถุงแล้วเด้อจ้า แล้วก็จะมีหมากถั่วพู ถั่วพูก็ได้หลายเด้อจ้า ได้ผักบุ้งกำเดียว แล้วก็จะมีสะระแหน่ สะระแหน่เฮาก็จะบ่ล้างเด้อจ้า เพราะว่ามัน ถ้าล้างก็ย้านเขาดำ เดี๋ยวเฮาไปล้างอยู่บ้านเด้อจ้า เดี๋ยวจะไปตัดเอากะเพราอีกจักหน่อยก่อนจ้า กะเพราก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า ก็ได้บ่หลายดอก ก็พอได้ขายเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวเฮาก็จะเอาใส่กับถุงสะระแหน่เด้อจ้า อันนี้ก็คือยังบ่ทันได้จุ่มน้ำเด้อจ้า ส่วนผักพวกนี้เฮาก็จะเอาขึ้นรถไป แล้วก็จะไปตัดกล้วยอีกเครือหนึ่งเด้อจ้า บอกว่ากล้วยสุกคาเครือเต็มเลยจ้า นนจนว่าหักเบิดแล้ว ตาอยู่นี่ก็บ่ได้เบิ่งจักเทื่อเด้อจ้า นั่นน่ะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวจะมาตัดเอาเด้อจ้า เบิ่งกล้วย <laughs> สุกครึ่งเครือไปแล้ว อันนี้ขนาดตาอยู่ใกล้ๆเด้อจ้า หากะเห็นมื้อนี้ เดี๋ยวเฮาก็จะมาตัดเอากล้วยไปนำเด้อจ้า ตอนนี้ก็มาตัดเอากล้วยเด้อจ้า ตาก็บอกว่าให้เอาถังมานำ เพราะว่ากล้วยเขาหล่นหมดแล้ว ก็สิได้เอาใส่ถังเด้อจ้า อันนี้เพิ่นก็จะผูกปลายไว้ จั่งใดก็ตกน้ำ แต่ว่าเฮาก็จะผูกปลายไว้จั่งซี้แล้ว เพื่อที่ได้ดึงขึ้นจากน้ำเด้อจ้า อันนี้ก็ตัดต้นที่เขาขวางทางเครือนี่ไปก่อน เอาเกาะหรือว่าให้ดึงไว้
ให้เวลาอันพ่อพันธุ์นี่ดึง
ให้ดึงมานี่แม่นบ่ ให้ดึงมาทางพี้แม่นบ่
เออ ดึงมา
โอเค คันซั่นเฮาก็ขอหยุดคลิปก่อนจ้ะ ในที่สุดก็หล่นลงมาแล้วเด้อจ้ะ แต่ว่าลูกเขาก็จะหล่น อันนี้ที่เฮาใช้เชือกดึง เพราะว่าบ่ให้เขาตกน้ำเด้อจ้ะ แล้วเฮาก็จะได้ดึงขึ้นมา
โอ้ย นี่เตะออกบาดนี่
อันนี้ตาก็จะดึงขึ้น เอาขึ้นมาเลยจ้ะ โอ้ย สุกจนจะหมดเครือ
อ๋อ ดึง
เดี๋ยว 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 อึ๊บ
พอ พอ มันหล่น
อันนี้ลูกใหญ่ลูกเต็ม จนสุกคาเครือเด้อจ้ะ อันนี้ก็หล่นเบิดจ้ะจ้ะ เนี่ย เขาสุกหลายจนหล่นเบิด มันกินอยู่เตะ อ่ะ
น้ำมันก็อยู่ดอก ไว้งัวจะกิน
เอาบ่กินเด้อ ย่านอีก โอ้ จะเอาลูกนั่นบ่เอาลูกเนี่ย มาเอานี่เร็ว เอาลูกนี่อีกลูกนึงเนี่ย อันนี้แกะออกแล้ว อ่ะ โอ้ อันนี้กระถางเขาเอามาใส่กล้วยเด้อจ้ะเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวเขาก็จะเตรียมตัวลงบ้านกัน เนี่ย จนสุกจนหล่นเบิดจังซี่แล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยวตาก็สิฝากเอาไปให้ไอ้คนที่เพิ่นมีวัวเด้อจ้ะ เอาไปให้วัวกิน นี่จ้ะ เดี๋ยวเขาก็จะตัดกล้วยเสร็จแล้วก็จะเก็บของลงบ้านเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ที่ให้การรับชมคลิปเด้อจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า ตาก็กำลังหาเก็บลูกที่มันหล่นขึ้นมาเด้อจ้ะ